ลุงจะไปเที่ยวนอร์เวย์ บอกแล้วอาหารที่นี่ดูดี เป็นปลาตากแห้งที่มีชื่อเสียงของเมืองนี้นะเขาส่งขายไปทั่วโลก ตรงหน้าเรานี่เป็นที่เขาบอกว่ามีเครื่องเดียวในโลกนะ ซึ่งเมืองเนี่ยจะผ่านเส้นถนนที่สวยงาม Atlantic Road ป้อมปราการครับที่คอยปกป้องข้าศึกทางทะเล ชมวิวบนยอดเขาที่สวยงามที่สุดแล้วตรงนี้ เป็นวิหารที่สวยที่สุดในสแกนดิเนเวียนี่แหละฮะหิมะตกฮะตอนนี้ ฝากมาด้วย นี่บอกพี่ด้วย เดี๋ยวเจอกันนอร์เวย์ สวัสดีครับเจอลุงอีกแล้วที่เห็นเสื้อผ้าเนี่ยโลกทั้งหมดเนี่ยก็เตรียมตัวลุงจะไปเที่ยวนอร์เวย์ไปสักประมาณ10 วันนะฮะหรืออาทิตย์หนึ่งโดยประมาณก็ไปกันแบบพวกพี่ๆเพื่อนๆแล้วก็ผู้ใหญ่ในกลุ่มไปแบบว่าให้บริษัททัวร์เขาจัดให้ไปนะฮะก็คงไม่ได้ไปแบบ <coughs> ลุยคนเดียวมันก็สะดวกสบายนะฮะซึ่งแน่นอนฮะถ้าเราไปเที่ยวแบบทัวร์เนี่ยพอถึงกำหนดการแล้วก็ต้องมีการจ่ายเงินจ่ายทองก่อนล่วงหน้าอาจจะเป็นว่าพอเริ่มจองจ่ายสัก 50% ก่อนเดินทางไป1สัปดาห์แล้วก็จ่ายที่เหลือซึ่งในช่วงนั้นน่ะเขาก็จะมีการพาเราไปทำวีซ่าให้เรียบร้อยนี่พอลงเรียบร้อยจ่ายเงินแล้วแล้วเหลืออีกประมาณ3วันเนี่ยลุงจะเดินทางเราก็ต้องเช็คเขาก็จะส่งข้อมูลมาให้เราบริษัทที่ลุงเดินทางก็คือนี่เลยของ Butterfly Tour นะฮะก็ไปแกมาหลายทริปแล้วแล้วทริปนี้ก็ไปอีกแล้วทางบริษัทเขาก็จะมีไลน์กลุ่มเขาก็จะเตือนคืนนี้แล้วนะพรุ่งนี้แล้วนะอย่างหมายกำหนดการเนี่ยเขาจะบอกเราละเอียดฮะต้องเตรียมตัวยังไงเดินทางอะไรอุณหภูมิเท่าไหร่วันไหนถึงเท่าไหร่กระเป๋าขึ้นเครื่องได้กี่ใบโหลดใต้ท้องได้กี่ใบขอให้เราอ่านเถอะนี่ครับก็สะดวกที่สุดแล้วสำหรับในการเดินทางแบบนี้แบบใบนี้ขึ้นเครื่องอันนี้ก็โหลดไปข้างล่างเรียบร้อยฮะเตรียมกระเป๋าวางพร้อมอีก2วันเดินทางแล้วเดี๋ยวเจอกันนอร์เวย์ ตอนนี้ลุงก็เข้ามาอยู่ในสนามบินสุวรรณภูมิเรียบร้อยแล้วเพื่อเตรียมบินไปเที่ยวที่นอร์เวย์ซึ่งย่านนั้นนะลุงเคยไปไอซ์แลนด์มาแล้วนะอากาศเขาเปลี่ยนแปลงตลอดตอนนั้นไปไอซ์แลนด์ก็คือไปดูแสงเหนือกันแต่ทริปนี้ลุงไปแค่นอร์เวย์ก็ตื่นเต้นนะเดี๋ยวลุงก็ไปนั่งในเล้าตามสิทธิ์ของเราครับ ตอนนี้เราต้องออกจากสนามบินโคเปนเฮเกนก่อนลงไปเปลี่ยนเครื่องเพื่อเดินทางไปนอร์เวย์กันครับสวัสดีพี่โอ้ยเจอกันบ่อยเที่ยวกันบ่อยนี่ไปพวกพี่ๆแก๊งเราก็มาเที่ยวรอเครื่องไปนอร์เวย์กันครับ ตอนนี้อยู่สนามบิน Trondheim ครับ เราก็เดินทางกัน 14 ท่านนี่ก็ใช้รถบัสอย่างนี้นะฮะ เรามาถึงนอร์เวย์ที่เมือง Trondheim นี่ เราก็จะมาทานอาหารมื้อเที่ยงบนหอคอยข้างบนนี่ครับ ที่นี่เป็นภัตตาคารลอยฟ้า
ครับลอยฟ้า
หมุนไหม
หมุนครับ
หมุนด้วยใช่ไหมฮะ
หมุนครับ
โอเค
รอบหนึ่งก็พอดีลุงอ้วนอิ่มถ้าเราไม่ลงมาเราก็ทานต่อมันก็หมุนสองรอบ
หมุนสองรอบ มาถึงนี่ประมาณเที่ยงก็ทานข้าวกลางวัน ก็เป็นอาหารแบบสไตล์อเมริกันอะนะฮะเป็นแบบสไตล์อเมริกันแต่ก็ขึ้นไปกินบนหอคอยข้างบนเป็นหอชมวิว ซึ่งหอคอยเนี่ยมันจะหมุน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 ช้าๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยก็โอเคนะ ครับหลังจากเราทาน
Nidaros.
อาหารเที่ยงกันมาเรียบร้อยนะ
So why Nidaros? Because the city means home of people.
เดี๋ยวเราจะ เข้าไปชมในเมือง
The Trøndelag is the name of, and Heim is similar to home.
city tour ในเมืองนี้นะ ฮะ อันนี้เราจะเข้าไปเที่ยวในป้อมนะฮะชื่อเรียกยากเดี๋ยวจะถามคุณอาวุธดูตะกี้ที่เราเข้าไปเดินดูตะกี้นี่คืออะไรฮะที่เห็นนั่นป้อม
ที่เราเห็นเนี่ยนะครับก็ในสมัยศตวรรษที่
ครับ
18 ยุคนั้นเนี่ยมันเป็นยุคที่สงครามทางด้านทะเลเนี่ย
อ่า อ่า
เกิดขึ้นระหว่างสวีเดน เนื่องจากว่าทำเลเขาตั้งริมทะเล Trondheim นะครับ
ครับ อืม
ก็ทำให้สวีเดนเนี่ยยกกองทัพเรือเข้ามาอยู่เรื่อย ทีนี้สิ่งหนึ่งที่จะป้องกันได้ในสมัยก่อนก็คือสร้างป้อมปราการขึ้นมาขนาดเนี้ย
โอเคก็สรุปอันนี้คือเป็นป้อมปราการที่คอยปกป้องข้าศึกทางทะเลถูกต้องไหมครับ
ครับ ครับ ครับถ้าเอาง่ายๆนะฮะ
โอเคฮะ
ตรงนี้เรียกว่า Old Town
โอทาวของเมือง
นะฮะ Old Town ก็คือบ้านของ Trondheim ครับสเก็ตตัวบ้านที่ทาสีเรียงรายอยู่ตอกเสาอยู่นู่นนะอันนี้ก็เป็นทางที่แม่น้ำไหลเข้ามาในตัวเมืองสะพานเนี่ยชักลอกได้นะครับเพื่อให้มันเปิดขึ้นมาแล้วก็สามารถจะใช้เรือผ่านได้
ครับ ครับ นะฮะ
ชาวเมืองเขาก็เลยเรียกกันว่าเป็น Happiness Bridge หรือว่าเป็นสะพานแห่งความสุข
คือ ตรงหน้าเรานี่เป็นเครื่องนะที่เขาบอกว่ามีเครื่องเดียวในโลกนะ
เราจะเห็นว่าเป็นทางขึ้นไปข้างบนนู่น ซึ่งการปั่นจักรยานธรรมดาเนี่ยมันคงไม่ไหวสำหรับคนที่มีอายุต่างๆ
ครับ
เขาก็เลยคิดประดิษฐ์อันนี้ขึ้นมาเพื่อให้เอาเท้าขวามาใส่ไว้ตรงนี้นะเท้าขวาใส่อย่างนี้นะแล้วเท้าซ้ายก็ไว้อย่างนี้ คือตรงจักรยานมันอยู่ตรงนี้ แล้วก็ข้างขวาเนี่ยมันก็จะลากเราขึ้นไป
ด้านหลังลงนี่ก็คือเป็นวิหาร Nidaros ซึ่งเขาบอกว่าเป็นวิหารที่สวยที่สุดในสแกนดิเนเวียนี่แหละฮะ ซึ่งมหาวิหารนี้นะใช้เวลาก่อสร้างยาวนานมากๆถึง 230 ปีเลยครับ ตั้งแต่ปีคริสต์ศักราช 1070 ถึงปีคริสตศักราช 1300 และที่นี่ยังเป็นมหาวิหารเดียวที่ตั้งอยู่เหนือสุดของโลกอีกด้วยครับ หลังจากนั้นเราก็มาเช็คอินนอนที่โรงแรมนี้ฮะ โรงแรมนี้อยู่ติดทะเลเลย เสร็จแล้วพอเข้าที่พัก 5-6 โมงเย็นก็ลงไปทานข้าวตอนทุ่มหนึ่งก็เป็นเลี้ยงเป็นแบบเป็นคอร์สมะเขือเทศซุปเสิร์ฟมาแบบเย็นๆเลย แรกเราคิดว่าโอเคมันร้อนแต่ไม่ใช่เป็นสไตล์เสิร์ฟเขากินเย็นลุงก็กินไม่ไหวเพราะปกติมะเขือเทศลุงก็ไม่ค่อยทานอยู่แล้ว แล้วก็ต่อไปด้วยสเต็กแฮมราดด้วยซอสมายองเนสกับมันบดก็ถือว่าโอเคใช้ได้แต่ว่าแฮมเขาเค็มปีเลยเค็มไปหน่อย มื้อเช้าวันนี้เราก็ทานเป็นบุฟเฟ่ในโรงแรม ซึ่งบอกเลยว่าแถบสแกนเนี่ยมื้อเช้าของโรงแรมค่อนข้างดี บอกแล้วอาหารที่นี่ดูดี เรื่องปลานี่มันเป็นต้นตำรับของที่นี่อยู่แล้วนอร์เวย์นะฮะอย่างที่บอกโรงแรมที่ที่พักคืออยู่ริมทะเลก็เดี๋ยวขอตัวทานข้าว แล้วเดี๋ยวก็เตรียมขึ้นรถกันต่อไปครับ อันนี้เป็นข้างทางตอนที่เราจะ
หลับไม่ได้ช่วงนี้
<coughs> ไปอีกเมืองหนึ่งนะวิวบรรยากาศสวยงามมากครับ ในเมื่อเรานั่งรถมา 2 ชั่วโมงเนี่ยเราก็จะมาถึงที่ท่าเรือเฟอร์รี่นะฮะซึ่งท่าเรือเฟอร์รี่เนี่ยเราจะเอารถบัสของเราเนี่ยใส่เรือข้ามไปที่เมือง Kristiansund ใช้เวลาเดินทางในเรืออีกประมาณ 20 นาที รถลงเรือเรียบร้อยเราก็อนุญาตให้เราลงเดินเล่นในเรือได้นะฮะอันนี้ก็เป็นห้องพักผ่อนนะจะเป็นที่ดื่มกาแฟในเรือเฟอร์รี่นะฮะ เราก็ใช้เวลา 2 ชั่วโมงกว่านะฮะที่มาจากเมือง Trondheim ตอนนี้เราถึงเมือง Kristiansund แล้วซึ่งเป็นเมืองเล็กๆแต่มีความสงบมีพลเมืองแค่ประมาณ 20,000 คนเท่านั้นในเมืองซึ่งเมือง Kristiansund เนี่ยนะบอกว่าประกอบด้วยเกาะเล็กๆ 4 เกาะนะฮะซึ่งไม่มีสะพานนะแต่ก็จะใช้เรือเล็กๆในการเดินทางไปแต่ละเกาะ
ไฮไลท์เป็นเมืองเก่า สะพาน
ตอนนี้เราก็มาถึงเมือง Kristiansund ฮะเราจะทานอาหารมื้อกลางวันกันที่เมืองนี้แล้วคืนนี้เราก็จะพักกันที่เมืองนี้นะฮะนี่ก็เป็นห้องอาหารของเราในมื้อเที่ยงนี้ครับ มาทานอาหารถึงที่นี่ก็ยังมีเชฟเป็นคนไทยอยู่เลยนะฮะมันตากแห้งทำไมเนื้อมันดูสด
อันนี้เขาตากแห้ง ก่อนจะเสิร์ฟเขาก็เอามาแช่น้ำ
อ๋อ
คล้ายๆได
อันนี้ก็คือเป็น crayfish เป็นปลาตากแห้งที่มีชื่อเสียงของเมืองนี้นะเวลาจะมาทำเป็นอาหารต้องเอาไปแช่น้ำให้ตัวปลามันพองขึ้นมาก่อนครับอันนี้ก็เป็นของหวานนะไอศครีมกับช็อกโกแลตซึ่งเมนูของร้านนี้นะฮะส่วนใหญ่จะเป็นพวกปลาที่มาจากแหล่งประมงในย่านนั้นๆนะนอกจากปลา clipfish แล้วก็จะมีพวกปลา cod ปลา monkfish เอามาทำเป็นเมนูสไตล์ท้องถิ่นบ้านเขาเลยครับ คืนนี้ครับเราจะนอนกันที่นี่ทูนโฮเทล นี่เราก็มาทานอาหารซึ่งเป็นร้านปลาซึ่งเขาโด่งดังในเรื่องปลาคอดนะฮะทานปลามา2 วันติดๆแล้วเป็นไง
ก็รสชาติไม่เหมือนกันนะ เดี๋ยวมาลองปลาคอดร้านนี้ดูอีก
ครับดีครับครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศสบายๆนะถ่ายกันนี่ครับ พรุ่งนี้เดี๋ยวไปเที่ยวกันต่อเจอกันคืนนี้ก็ราตรีสวัสดิ์สว่างโล่เลยไหมฮะตรงนี้สว่างในขณะนี้ก็จริงนะฮะตอนนี้ก็4 ทุ่มแล้ว ที่โรงแรมทูสวัสดีครับ นะฮะก็ลองมาดูกันว่ามื้อเช้าที่นี่เป็นยังไงครับ เดี๋ยววันนี้เราทานข้าวเช้าเสร็จก็ไปเมืองต่อไปซึ่งเมืองเนี่ยจะผ่านเส้นถนนที่สวยงามเขาเรียกว่าเป็น Atlantic Road นะฮะ Atlantic Road เป็นยังไงเดี๋ยวเราจะไปดูกันครับ เช้านี้นะมีทั้งฝนแล้วก็มีทั้งหิมะซึ่งบอกเลยว่าเป็นการพยากรณ์อากาศที่แม่นมากเพราะเมื่อวาน tour leader บอกแล้ววันนี้จะมีฝนมีลมแล้วก็มีหิมะก็ตามเวลานั้นเป๊ะๆเลยครับ อันนี้ก็สู่เส้นทาง Atlantic Road แล้วนะฮะ ซึ่งเป็นสะพานทอดยาวไปประมาณ 5 กิโลคำว่าสะพานในที่นี้คือเป็นถนนที่เชื่อมต่อระหว่างเกาะไปเรื่อยๆนะฮะไม่ใช่เป็นสะพานทั้งหมดซึ่งมันมีเกาะเล็กเกาะน้อยต่างๆนานาเขาเลยใช้ชื่อว่า Atlantic Road บอกเลยว่าสองข้างทางของ Atlantic Road นะฮะก็คือ
ทางขวาจะสูงกว่านะน้ำทะเลสูงกว่านะครับ
วิ่งผ่านมหาสมุทรแอตแลนติกนะฮะแต่ว่าเขาทำเป็น
ทางขวาอยู่สูงกว่าทางซ้าย
ถนนไม่ได้เป็นสะพานอย่างที่ลุงพูดตอนทีแรกแต่เส้นนี้ยาวประมาณ8 กิโลคือใช้วิธีถมทะเลไประหว่างเกาะเล็กเกาะน้อยให้ผ่านไปได้นะ ตอนนี้เราอยู่ที่เมือง Molde เพื่อมาทานมื้อกลางวันกันนะฮะ อย่างมื้อกลางวันเนี่ยจะเป็นอย่างที่บอกเป็นแนวอาหารมีทั้งอาเซียนตะวันตกอะไรพวกนี้มีหมดเลย แล้วก็เมืองที่เป็นเมืองเล็กๆครับผู้คนน่ารักเลย รถเราก็ไปจอดลานจอดแล้วเดินมาประมาณสัก500 เมตร เพื่อไปร้านอาหารกันครับถึงแล้วครับร้านที่เราจะมาทานที่นี่เลยครับเข้าไปเลย ร้านนี้นะครับเมนูเขาค่อนข้างจะหลากหลายเลย จะเป็นพวกอาหารสไตล์ยุโรปต่างๆเนี่ยทั้งสเต็กสลัดเบเกอร์พิซซ่าเคบับ fish and chips มีหมด ส่วนใหญ่ที่ลุงเห็นเขาก็จะเน้นใช้วัตถุดิบจากพวกปลาคอดเป็นหลักเลย นั่งทานข้าวอยู่ก็หิมะตกฮะตอนนี้ ครับพอทานข้าวเสร็จนะก็มาเดินเล่นเมืองน่ารักอย่างเงี้ยเรามีเวลาให้เดินประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปเมืองต่อไปที่จะไปพักคืนนี้เราโดยต้องเอารถเนี่ยลงเรือเฟอร์รี่ข้ามไปประมาณ1 ชั่วโมงโอเคก็ดูเมืองนี้น่ารักเดินเล่นไปกับลุงแล้วกัน
หิมะกำลังโปรยเป็นสายเลยสวยมากสวยมากทางเดย์บอกเอ้ยไม่ได้ไม่ได้ต้องถ่ายรูปนะ ตรงนี้เป็นมุมมหาชนของเขา
ตอนนี้ก็หิมะตกนู่นนะฮะ
ได้เริ่มมา
ระหว่างทางที่จะไปเมืองไอเลซุงที่เราจะไปนอนกันคืนนี้ก็
อาศัยกันอยู่ก็ได้มาสร้างเมืองสร้างถิ่นฐานกันอยู่ นะครับ
มีหิมะตลอดทางครับ
แต่เป็นที่
ลงจากเขาก็ไม่มีหิมะแล้ว
ในสมัยก่อนเนี่ย Alesund ถือว่าเป็นเมืองท่าที่
เมือง Alesund ก็คืออีกประมาณ 40 กิโลฮะเราจะไปนอนกันที่นั่นนะฮะ
สำคัญมากดังนั้นประชากรส่วนใหญ่เนี่ยก็จะย้ายมาอยู่ที่ Alesund นี่เยอะมาก
อาเลซุน ทาง leader พาเราขึ้นมาชมวิวบนยอดเขาที่สวยงามที่สุดแล้วตรงนี้ เป็นไงครับท่านดูแล้ว
อากาศดีมากเลยครับ
หนาวเย็นสบายวิวสวยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขึ้นมาบนยอดเขาเนี่ยทางนี่เล็กมากคดเคี้ยวแล้วรถบัสเราคันใหญ่ขนาดนี้คนขับคนนี้ฝีมือจริงๆครับ
Art Nouveau
เราเช็คอินโรงแรมเรียบร้อยนะก็ขึ้นรถมาไปทานอาหารมื้อเย็นกันครับ
จะแตกต่างจากเมืองอื่นที่เคยเห็น ในประเทศอื่นๆนะครับ
อันนี้ก็เป็นร้านอาหารมื้อเย็นสำหรับเราที่นี่ครับ ทานอาหารเสร็จมื้อเย็นก็เท่ากับเวลาที่เมืองไทยเนี่ยประมาณเกือบตี 2แล้วฮะเมืองไทยนะแต่ที่นี่ก็อยู่ประมาณสัก 2-3 ทุ่มเองเพราะฉะนั้น บอกเลย ช่วงเดินกลับโรงแรมเพราะว่าอยู่ไม่ไกลตะกี้ให้รถมาส่งง่วงนอนมากเลยครับเดี๋ยววันนี้ก็คงเอาเป็นว่าราตรีสวัสดิ์ พระอาทิตย์ยังไม่ตกเลยฮะตอนนี้ครับก็ราตรีสวัสดิ์กันตอนนี้เลยหลังจากทานอาหารเสร็จแล้วเราก็เดินกันไปเรื่อยๆเพื่อกลับโรงแรมครับ
ไปฮ่องกงต้องอะไร
รถจะลัดเลาะเชิงเขาไปเรื่อยๆนะฮะอันนี้ก็เป็นวิวข้างทางฮะ
โจซาน หนาวอย่างนี้เลย
เป็นความงามของฟอยอร์ดที่นี่นะสวยมากๆครับมื้อเที่ยงเราจะมาทานอาหารกันที่โรงแรมแห่งนี้ครับซึ่งบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยโรงแรมแห่งนี้พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 เคยเสด็จมาประทับที่นี่แล้วเดี๋ยวเราจะไปไหนกันต่อครับ
เดี๋ยวเราจะขึ้นรถรางซึ่งมีประวัติยาวนานนับศตวรรษเพื่อชมรอบเมืองเบอร์เกน
กำลังเดินทางกันไปที่ตลาดปลานะฮะ